ก็ track นิเทศนะคะ เป็น track ที่ได้ลองทดลองทำจริงค่ะ แล้วก็มีการเรียนการสอนถ่ายรูป แล้วก็มีการ performing ค่ะ ได้ลองทำหนังแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ มากมายเลยค่ะ
ศิลปกรรมได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ นักเรียนมีความเป็นตัวของตัวเอง ชอบวิชา individual project เพราะว่าเรียนการทำงานมันกว้างได้แบบใส่ความเป็นตัวเองหรือแบบทำงานในแนวไหนก็ได้ น้องๆที่ชอบด้านศิลปะก็มาเรียนที่สายศิลปกรรมได้ครับ
สายการเรียนของหนู Music Track นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรี แล้วก็มีทั้งที่เป็นภาคปฏิบัติด้วยก็เป็นแบบรวมวงวิชา ensemble อะไรอย่างงี้ ก็จะได้เรียนกับพี่ๆ แล้วก็น้องๆม.4 ด้วย แล้วก็จะมีทางวิชาที่เรียนรวมกันแค่ในระดับชั้นของตัวเอง มี private class ค่ะ private class ก็คือจะเป็นเรียนเครื่องเอกตัวเองจากครูของทางมหิดลโดยตรง วิชานี้ดีมากๆ เพราะว่าเราจะได้เรียนกับคุณครูที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้แล้วก็จบจากด้านนี้โดยตรงค่ะ
ช่วงนี้ที่แซงเรียนอยู่เขาก็จะให้ออกแบบสะพานค่ะเป็นสะพานแถวสวนลุมพินีดีไซน์ใหม่ให้มันดูมีอะไรมากกว่าจากเดิมที่เป็นแบบแค่สะพานอย่างนี้ ก็ได้ใช้ความคิดค่ะแบบว่าคุณครูก็น่ารักค่ะแบบว่างงตรงไหนสามารถถามได้หมดเลยคุณครูก็จะช่วยพูดช่วยอธิบายให้
ก็วิชาที่ชอบนะครับคือวิชา Med Lab ครับเป็นวิชาที่ดีมากเราได้ผ่าทุกอย่างตั้งแต่พืชสัตว์ผมชอบผ่ากบมากครับแล้วพี่เวฟี่ชอบอะไรครับ
ผมบอกเลยว่าการเรียน Health Science เนี่ยผมได้ทำทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแลบส่องกล้องส่องพืชรู้หมดเลยว่ามีอะไรบ้างในพืช มีอะไรบ้างในสัตว์ เป็นแบบอะไรที่ผมภาคภูมิใจมาก ผมแบบไม่เคยได้ทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้มาก่อนที่อื่น
สายการเรียนที่เราเรียนก็จะเกี่ยวกับพวกธุรกิจ แล้วก็จะมีพวกวิชาพวกบัญชี Finance Marketing แล้วก็ Entrepreneur ที่ได้เป็นผู้ประกอบการของธุรกิจที่เราอยากจะทำค่ะ โดยถ้าใครอยากมาเรียนสายนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเก่งเลขก็มาเรียนบัญชีได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันใช้ความรอบคอบอย่างเดียวเลย
Engineer เนี่ยเป็นสายที่ผมว่าสนุกมากนะชอบที่แบบผมได้ทำแบบโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ เรามีวิชา Basic Engineering ก็คือเราได้แก้ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาในโรงเรียนหรือปัญหารอบตัว แล้วก็มีแบบโปรเจกต์อื่นๆอย่างเช่นแบบผมก็สร้าง รถที่แบบเป็นรถเข็นไฟฟ้าที่ควบคุมด้วยรีโมทอะไรอย่างนี้ครับแล้วผมก็ enjoy กับ Engineer มากๆได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็สนุกมากๆครับคือถ้าเกิดใครชอบสายเนี้ยมา Engineer นะครับ